Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับคลิปนี้นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพิรชัช FCTPchannel นะครับผมแล้วก็และพิรชัช FCTP Family นะครับผมนะครับช่อง Family ผมก็ยังไม่เป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็ต้องฝากไว้นะฮะ เผื่อท่านไปเจอก็เรียกว่าอ๋อเป็นช่องของผมนะครับผมนะฮะ คลิปนี้เป็นเรื่องสนุกสนุกเฮฮานะครับ ท่านคิดไหมว่า เสียงที่พวกเราพูดเสียงที่พวกเราร้องเพลงหรือเสียงอะไรทำนองที่เพื่อเรียนเสียงต่างๆแล้วมันควรจะไปตรงความหมาย ในภาษาอื่นๆหรือไม่ อ่าเช่น มันมีเพลงหนึ่งของไทยนะฮะ ร้องโดยกลุ่มเด็กนะครับเป็นเพลงนะครับชื่อว่ารถแห่รถยู่ครับ นะครับ หรือวงเล็บว่าประโรงปงชึงนะครับ ประโรงปงชึงของน้อง ทิวแทนนะครับผมนะครับ แล้วร้องไว้ตั้งแต่พศ สองศูนย์หนึ่งเก้าหรือเมื่อห้าปีที่แล้วครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเพลงเด็กเพลงนี้ครับสนุกสนานเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับจากค่ายภูไทยเรคคอร์ดนะครับ โอ้โหครับมีคนดูแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าล้านนะครับ จะสองร้อยล้านวิวแล้วนะฮะจะสองร้อยล้านวิวแล้วนะทำไปเล่นนะครับ ของน้องทิวแทนนะครับนะเป็นเพลงที่สนุกสนานของเด็ก นะครับ ชื่อเพลงว่ารถแห่รถยู่ภาษาอีสานรถยู่ก็คือ รถยู่ยู่ยู่ก็คือผลัก ก็คือในเพลงเนี่ยของเด็กก็คือเขาจะเอาหม้อไหกระมังนะมาทำเป็น กรอง แล้วก็ใส่รถเหมือนรถเข็นนะนะฮะก็คือเข็นไปนะแต่ภาษาอีสานคือรถยู่ <laughs> เอารถยู่ยู่รถแห่คนตีกล้องไปอย่างนั้นนะในความหมายของเขานะครับก็คือรถแห่รถยู่ นะ <laughs> แล้วมันไปดังยังไงฮะคือจังหวะโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะนะฮะแต่ว่าคำที่ไปฟ้องเสียงแสลงของญี่ปุ่นครับ จึงทำให้เพลงนี้ดังขึ้นอีกครับเรียกว่า ชาวญี่ปุ่นเพิ่งได้เห็นเพลงนี้เพิ่งได้ฟังเพลงนี้แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ คำมันไปตรงพ้องเสียงบางอย่างนะครับทำให้ชาวญี่ปุ่นตลกตื่นเต้นนะครับแล้วก็แชร์กันไปมากมายเลยนะครับนะฮะ เพลงนี้มันมีคำว่าประโรงโป้งชึ่ง ปะโรงโปงชึง หรือมันมีชุดคำอีกมาว่า ปะโรงปะโรงปะโรงโปงชึงชึงชึงโปงโปงชึง <laughs> แล้วคำนี้มันไปตรงอะไรบ้างกับคำญี่ปุ่นครับ ทำไมทำ ทำไมทำให้คนญี่ปุ่นเขาสนุกสนานเขาหัวเราะชอบใจมากครับแล้วก็แชร์เพลงนี้นะครับ ที่ดังที่ญี่ปุ่นเพราะอะไรครับในเพลงเพลงนี้มันมีจังหวะสนุกสนานที่ เรียนเสียงกลองเนี่ยกลองยาวเนี่ยนะฮะหรือการตีกลองเนี่ยนะฮะเราก็จะเอาเพลงนี้ได้ยินมาบ่อยนะปรงปรงปรงชึงชึงชึงปรงปรงชึงนะครับ กลายเป็นว่าปรงเนี่ยนะฮะไปฟ้องเสียงของภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าปรงนะครับแปลว่าโชว์ให้เห็น ปรงนี่นะภาษาญี่ปุ่นแปลว่าโชว์ให้เห็น นะครับ และคำถัดมาครับคำว่าปรงชึง ปรงปงชึงเนี่ย ไปตรงกับคำญี่ปุ่นว่าชึงโป๊กอันแปลว่าช้างน้อยฮะ <laughs> อันแปลว่าช้างน้อยนะช้างน้อยก็คือ อวัยวะเพศของผู้ชายเนี่ยนะฮะเรานึกถึง ชินจังใช่ไหม <laughs> เรานึกถึงชินจังใช่ไหมฮะ เป็นการ์ตูนเด็กตลกตลกเนี่ย ที่ชอบโชว์ช้างน้อยเนี่ยนะฮะ กลายเป็นว่าเมื่อรวมกันปะโรงปะโรงปงชิงชิงโป๊ะชิงโป๊ะเนี่ย แปลว่า ช้างน้อยหลุดออกมาโชว์ช้างน้อยหลุดออกมาโชว์ <laughs> ช้างน้อยหลุดออกมาโชว์ พอเพลงนี้ ชาวญี่ปุ่นได้ยินแล้ว เป็นคำแสลงแล้วไปตรงภาษาเขาเนี่ย ก็เลยฮือฮาเกิดขึ้นครับฮือฮาเกิดขึ้นครับผม <laughs> นะฮะกลายเป็นว่าดังขึ้นมาอีกในญี่ปุ่นนะครับมีการแชร์ต่อกันไปนะครับแล้วชาวญี่ปุ่นเขาก็พอได้ยินได้ฟังเขาสนุกสนานเขา เขาแชร์กันไปเนี่ยแล้วเขาเม้นแบบสนุกสนานมากครับเขาเม้นยังไงบ้างครับเอามาดูนะฮะมาดูว่า คอมเมนต์ของคนญี่ปุ่นในเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นยังไงนะฮะ <laughs> นะ อ่าคนนี้เขาบอกว่า พวกคุณร้องเพลงแบบนี้จริงๆเหรอ ฉันอยากรู้ความหมายของเพลงในภาษาไทย <laughs> นะเออตลกดีนะฮะ อ่าหมายความว่า มัน หมายความว่าเขาคงคิดว่าถ้าไทยรู้ความหมายแบบนี้ก็คงไม่เอามาร้องนะว่า โชว์ช้างน้อยโชว์ช้างน้อยช้างน้อยหลุดแล้วนะแบบนี้นะฮะ แต่คนไทยไม่รู้เรื่องเพราะคนไทยก็คือเรียนแบบเสียงกรอง เหมือนตีกลอง ปรงบงปรงบงจริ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 งหรือชิงโป๊ะชิงโป๊ะนี่นะฮะ กลายเป็นเรื่องสนุกสนานกันไปอ่ามาคนถัดมานะครับคนถัดมาเขาบอกว่า เห็นว่ามีเวอร์ชั่นที่เด็กร้องด้วยนะก็คือเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับ ในต้นฉบับนี้เป็นเด็กร้องนะครับนะฮะ ซึ่งเพลงนี้อาจจะมีคนนำเสียงปรงปรงปงชึงเนี่ย ไปใส่หลายเพลงนะ นะฮะแต่ว่า นะเพลงนี้นะครับ ที่ร้องมาเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ มีคนนำเสียงนี้แล้วก็ไปเต้น cover นะครับก็กลายเป็นว่า ดังไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันไปถึงญี่ปุ่นนะฮะ คนนี้ก็บอกว่าเห็นมีเวอร์ชั่นเด็กร้องด้วยนะเพลงนี้ฮิตในไทยตั้งแต่ปีสองศูนย์หนึ่งเก้าใครๆก็ร้อง ปรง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 ชึง นะครับ นะปุรงเขาพยายามจะให้ออกเสียงเป็นไทยว่าปุรงปุรงนะฮะแต่ว่าถ้าเป็น ปรงปรงปรงเนี่ยนะครับแปลว่าออกมาโชว์นะฮะ <laughs> นะอาถัดไปครับอีกคนบอกว่า ฉันสงสัยว่าเนื้อเพลงไทยรวมถึงท่าเต้น รวมถึงท่าเต้นรำเกี่ยวข้องกับเรื่องลามกอนาจารหรือไม่ เพราะว่ามี หลายเพลงกลุ่มผู้หญิงเนี่ยเอาเพลงนี้เอาทำนองเนี่ยเอาทำนองเสียงเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปเต้น cover นะครับแล้วท่าต่างๆมันดันเป็นท่าที่มีการใส่ก้นใส่นั่นใส่นี่ แต่เป็นผู้หญิงเต้นนะเขาก็นึกว่าเอ๊ะ ทำไมท่ามันไปตรงคำว่า อ่าโชว์ช้างน้อยโชว์ช้างน้อยนะโอ้โหนะ ญี่ปุ่นเขาฮามากเลยนะเออเขาฮาน่ะนะครับ จะหาว่าเอ้ยเขารู้ไหมว่าเนื้อเพลงมันลามกเนี่ยเขารู้ไหมเนี่ยไม่ใช่นะลามกแบบสนุกสนานนะฮะแต่คนไทยไม่ใช่มันคือเสียงร้อง <laughs> นะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเท่าที่รู้ เพลงนี้ในภาษาไทยไม่ได้พูดถึงเรื่องลามกอนาจารเลยนะ นะประมาณว่า เป็นเรื่องของการพูดถึงเสียงกลอง และเนื้อเพลงก็เป็นเนื้อเพลงแบบตลกของเด็กนะ นะประมาณว่า เขาหาวิธีการที่จะ ทำให้เกิดความสนุก เขาก็เลยเอากลองอะไรมาตีตีแล้วก็ แห่แล้วก็เขาแต่งเพลงแบบว่าเหมือนเด็กนะ นะเหมือนเด็กร้องอ่ะให้มันแบบออกสนุกสนุกไม่มีเนื้อเพลงใดๆที่เกี่ยวข้องกับลามกเลยนะนะแบบว่าแปลว่าความคิดของเด็กว่า อยากเป็นนักร้องใหญ่อ่ะอยากเป็นนักร้องนักดนตรีใหญ่ๆนะที่ออกไปทำนองนั้นนะ โอ้โหนะมาถัดมานะความคิดเห็นท่านถัดไปนะฮะ ความเห็นของญี่ปุ่นท่านถัดไปเขาบอกว่ามันเหนือคำบรรยายและก็บ้าจริงๆเลย ถ้าเต้นกับเนื้อเพลงทำไมมันถึงได้เข้ากันดีนัก ตอนแรกก็คิดว่าคงจะ กลั้นหัวเราะไหวแต่สุดท้ายก็ทนไม่ไหวก็คือญี่ปุ่นก็เห็นแล้วเขาขำ เขาสนุกเขาหัวเราะมีความสุขพยายามจะกั้นแล้วนะครับ มันมีหลายเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชั่นที่เอาไปเต้น cover แล้วก็เวอร์ชั่นที่เด็กร้องนะฮะ แต่เนื้อเพลงเนื้อแบบว่าโปรงโปรงโปรงชึงชึงชึงโปรงโปรงชึงเนี่ยมันไปตรงว่า โชว์ช้างน้อยโชว์ช้างน้อย <laughs> เขาก็ไม่เข้าใจนะนะเอาถัดมาฮะท่านถัดมาบอกว่า ความหมายเนื้อเพลงในภาษาไทยคืออะไร ความหมายเนื้อเพลงในภาษาไทยคืออะไรคือเขาอยากรู้แต่เนื้อเพลงไม่เกี่ยวกันนะเนื้อเพลงก็เป็นเรื่องสนุกสนานทำนองเนี่ยเขาก็ใส่คำว่าโปรงโปรงโปรงชึงคือคือการตีกลองโปรงโปรงโปรงชึงจริงจริงโปรงโปรงชึงเนี่ยแบบนี้เอาไปดูนะคอมเมนต์นะ ท่านถัดไปครับครับ อีกคนหนึ่งบอกว่ามันเป็นคำเรียนเสียงกลองไทย ได้แก่โปรงโปรงโปรงชึ่งเนี่ยมีคนไปอธิบาย ให้ชาวญี่ปุ่นที่มาเม้นต์นะครับฟังว่าอ๋อในไทยคือเป็นการฟ้องเสียงนะครับ จริงๆแล้วเขาไม่รู้หรอกไทยไม่รู้เรื่องเลยว่ามันไปเกี่ยวกับเรื่องอันนั้นอ่ามันเป็นคำพูดเพื่อเรียนแบบเสียงกรองเออนะแบบนี้นะนะครับ <laughs> นะ ตลกดีนะ ความเห็นท่านถัดไปฮะของชาวญี่ปุ่นเขาบอกว่า ตอนนี้คลิปนี้ดังที่ญี่ปุ่นมากนะ พอดีมันเหมือนคำแสลงที่เรียกช้างน้อยในภาษาญี่ปุ่น <laughs> นั่นแหละเขาจึงสนุกสนานนะฮะ อีกคนหนึ่งบอกว่ามีคนญี่ปุ่นคนไหนบ้าง ที่หัวเราะแทบตายหลังจากได้ยินเพลงนี้ ก็คือไอ้คนเขียนนี่คือเขาหัวเราะ นะเขาได้ยินแล้วก็ฮะอะไรเนี่ยแบบแปลว่าอารมณ์แบบไทยๆแบบแบบมีความสุขในในคำคำเหล่านี้โอ้นะ ขนาดอ่านยังมันเลยนะขนาดอ่านยังมันเลยนะครับก็ เรียกว่าเพลงนี้ก็ไปดังในญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าฟังแล้วตลก ฟังแล้วขำ นะครับนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะในมุกสนุกสนานนะครับเกี่ยวข้องกับเพลงนะครับแล้วก็คำไปฟ้องแล้วก็มีความหมายใหม่มานะครับก็เลยเป็นเรื่องสนุกสนานกันไปนะครับโอเคครับผมนะขอบคุณมากครับที่ชมนะพีนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ